กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านโคกกลาง หมู่ที่ 8 ตำบลหนองแคน อำเภอปทุมรัตต์ จังหวัดร้อยเอ็ด จัดตั้งครั้งแรกเมื่อวันที่ 1 มีนาคม 2543 โดยการรวบรวมเงินหุ้นจากสมาชิกจำนวน 43 คน คนละ 100 บาท รวมเป็นเงินจัดตั้งครั้งแรก 4,300 บาท ปัจจุบันมีสมาชิก 441 คน มีเงินสัจจะสะสมของกลุ่มจำนวน 1,598,107 บาท การบริหารจัดการ มีคณะกรรมการบริหารจำนวน 13 คน โดยมีนางสุภาพ พันพานิช เป็นประธาน แบ่งหน้าที่เป็น 4 ฝ่าย ได้แก่ ฝ่ายอำนวยการ ฝ่ายพิจารณาเงินกู้ ฝ่ายส่งเสริม และฝ่ายตรวจสอบ ในปีงบประมาณ 2559 กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านโคกกลาง ได้รับการคัดเลือกเข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการสร้างความรู้ความเข้าใจมาตรฐาน Smart Saving Group เพื่อยกระดับกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตสู่มาตรฐาน Smart Saving Group SSG โดยกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านโคกกลางได้มีการดำเนินการดังนี้ S Standard ดำเนินงานโดยยึดหลักคุณธรรม 5 ประการ มีความซื่อสัตย์ ความเสียสละ ความรับผิดชอบ ความเห็นอกเห็นใจ ความไว้วางใจซึ่งกันและกัน มีอาคารสำนักงานมั่นคงถาวร โดยก่อสร้างอาคารสำนักงานไว้ภายในบริเวณวัด โดยจัดสรรจากส่วนของผลกำไรจากการดำเนินงาน และได้รับบริจาคสมทบจากสมาชิกอีกจำนวนหนึ่ง มีการฝากถอนผ่านธนาคารออมสินสาขาปทุมรัตต์ มีการจัดประชุมสามัญประจำปีในเดือนมีนาคมของทุกปี มีการจัดตั้งคณะกรรมการครบ 4 ฝ่าย มีการจัดทำระเบียบข้อบังคับเป็นลายลักษณ์อักษร ฉบับปัจจุบันประกาศใช้เมื่อวันที่ 5 มีนาคม 2559 สมาชิกส่งสัจจะสะสมเป็นประจำ โดยกำหนดส่งสัจจะสะสมภายในวันที่ 5 ของเดือน เก็บดอกเบี้ยเงินกู้ร้อยละ 15 บาทต่อปี มีการจัดทำบัญชีให้เป็นปัจจุบัน โดยรอบปัจจุบันคือเดือนมีนาคม 2559 มีการจัดทำงบกำไรขาดทุนเมื่อสิ้นปีคือเดือนมีนาคมของทุกปี M Management มีการปฏิบัติตามเกณฑ์การประเมินสุขภาพด้านการบริหาร โดยผ่านการตรวจสุขภาพทางการเงิน ครบทุกข้อ มีการส่งเสริมกิจกรรมของกลุ่มทอผ้าไหมบ้านโคกกลาง มีการจัดทำแผนบริหารความเสี่ยงให้สมาชิก มีการจัดสวัสดิการให้สมาชิก ดังนี้ 1. รับขวัญบุตรแรกเกิดของสมาชิก 2. บุตรสมาชิกได้เป็นสมาชิกตั้งแต่เกิด โดยยกเว้นค่าสมัคร และมอบเงินสัจจะสะสมเป็นขวัญถุง 200 บาท 3. มอบของขวัญของชำร่วยให้ผู้สูงอายุในวันสงกรานต์ 4. มอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้ผู้สูงอายุและผู้พิการ 5. จ่ายชดเชยค่ารักษาพยาบาล คืนละ 100 บาท 1 ปีไม่เกิน 5 คืนต่อคน 6. มอบเงินช่วยเหลือฌาปนกิจศพ ศพละ 500 บาท พร้อมเป็นเจ้าภาพสวดอภิธรรมศพ 7. มอบทุนการศึกษาให้เด็กนักเรียน 8. มอบเงินช่วยเหลือสมาชิกที่ประสบภัยธรรมชาติ วาตภัย 9. มอบเงินสงเคราะห์ให้กับผู้ด้อยโอกาส ครัวเรือนยากจนตกเกณฑ์จปฐ.มีการสนับสนุนกิจกรรมสาธารณประโยชน์ของหมู่บ้าน A Attitude มีการสร้างกระบวนการเรียนรู้และสร้างศรัทธา โดยมีการสนับสนุนให้คนรุ่นใหม่เข้ามาเป็นคณะกรรมการ โดยมีคณะกรรมการอายุไม่เกิน 35 ปีจำนวน 2 คน ส่งเสริมให้มีการเพิ่มสมาชิกอย่างต่อเนื่องในปี 2559 มีสมาชิกเพิ่มขึ้น 55 คน จาก 386 คน เป็น 441 คน มีการมอบของขวัญพิเศษให้กับสมาชิกที่ส่งสัจจะตรงตามกำหนดเวลา Redevelopment มีการทบทวนและพัฒนารูปแบบการบริหารจัดการเพื่อความก้าวหน้า มีการพัฒนารูปแบบการจัดทำบัญชีแบบอิเล็กทรอนิกส์ โดยได้รับการสนับสนุนเครื่องคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กจากโรงเรียนบ้านโคกกลางในการจัดทำบัญชีอิเล็กทรอนิกส์ มีการจัดกิจกรรมร่วมกับกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตภายในตำบลและอำเภอ T Teaching มีการจัดการความรู้ที่ดี คณะกรรมการได้รับเชิญเป็นวิทยากรเล่าประสบการณ์การดำเนินงานของกลุ่มออมทรัพย์ให้กับกลุ่มภายในตำบลได้รับทราบ มีแหล่งเรียนรู้ให้กับกลุ่มเพื่อก้าวสู่การเป็น SSG มีการจัดทำแผนภาพสรุปการดำเนินงานต่างๆ กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านโคกกลาง คณะกรรมการและสมาชิกได้ยึดหลักคุณธรรม 5 ประการมาโดยตลอด โดยคณะกรรมการและสมาชิกมีความซื่อสัตย์ต่อกัน มีความเสียสละในการปฏิบัติหน้าที่ มีความรับผิดชอบในหน้าที่ คณะกรรมการก็ปฏิบัติตามบทบาทหน้าที่ของแต่ละฝ่าย สมาชิกก็ต้องมีหน้าที่ในการส่งเงินสัจจะ ชำระหนี้เมื่อครบกำหนด มีความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน มีความไว้วางใจกัน ทำให้กลุ่มสามารถดำเนินอยู่ได้จนถึงปัจจุบัน ไม่มีการรับเงินทุนจากสถาบันการเงิน ดำเนินการโดยยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียง ควบคู่กันไปกับหลักคุณธรรม 5 ประการ ให้สมาชิกรู้จักดำเนินชีวิตบนพื้นฐานของความพอเพียง จึงทำให้กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านโคกกลาง เป็นกลุ่มที่มีความมั่นคงและยั่งยืน
กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านโคกกลาง เฮ้